มันกดเพชรค่ะ เอ้ย
ทำยังไงคะ
นี่ ก็ขูดขูดจนกว่าจะเจอเพชรหลายสี
อ่าเริ่มเลยค่ะ
ชึบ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 ว้ามันจะเอานี้ขูด ถ้าอยากให้มันขูดง่ายต้องไปแช่น้ำ
แช่ยังค่ะ
เฮ้ย อยากแช่แล้ว เฮ้ยขูดง่ายนะ
<laughs>
ว้าวว้าวเฮ้ยมือเปื้อนไปหมดเลย
จะเจออะไร
ไม่แหละแต่มันก็จะเจออยู่ดี ชึบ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 เหมือนโคตรเลยอ่ะ อร่อยไหมคะคนดู
<laughs>
ดูกินได้ชึบชึบเอาไปแช่น้ำต่อดีกว่า ว้าวว้าวแช่ทั่วเลยนะ What the fucker ว้าวมามามาเริ่มกัน ว้าวแย่แย่
จะขุดเจออะไรไหมคะ
เจอมันต้องเจอ
คิดว่าข้างในมีอะไรคะ
เพชร แม่ดอน เพราะมันเป็นรูปเพชรไงค่ะ อุ้ย เขาให้ส่งเองนะว่าจะได้เป็นแบบไหนอ่ะ น้ำเริ่มเปลี่ยนสีแล้วน้ำกลายเป็นสีน้ำตาลแล้ว น่ากินอ่ะอยากกินจัง
อุ้ย
มามาขูด ขูดชึดอุ้ยก็ได้เลย อุ้ยอะไรวะ แมงมุม มันเป็นใย กว่าจะเจอหนึ่งชั่วโมงต่อมา
<laughs>
เราต้องขุดไปทั่วๆเลยนะ เฮ้ย เหมือนจะได้แต่ก็ไม่ได้ เมื่อไหร่จะได้ดีอ่ะ เราไม่ใช้อันนี้เลยมันไม่มีประโยชน์แต่เราจะใช้แต่นี้ ชึด โอ้ยไม่เสีย อืมอืมอืม อืม อืมดูนะเปลี่ยนสีแล้ว ชึบชึบ แหวะแหวะ เอ้า เอ้าหายไปไหนอ่ะ
อะไรคะที่ขุดเหรอ
ใช่
มันหล่นไปตรงนั้นแล้วมั้ง
ไม่นะ มันหายไปไหน
ไม่เห็นมันหล่นไปตรง ทางนู้น
มันจะหล่นมาเลยทางนี้ ไม่รู้อะ ไม่ใช่ ในน้ำอาจจะมีก็ได้ เออในน้ำมันจะมีอยู่อะไรในน้
เอาเหรอ อยู่ในน้ำได้ไง ใกล้ยังคะ
ำยังไม่ใกล้เลย มันต้องใช้เวลา เธอรู้ยัง ต้องใส่น้ำเพิ่มอีกแล้วเอ้ย กระเด็นค่ะ
อืม
ปั๊บสิ ชึดชึดชึด อุ้ย เอาเปลี่ยนสีแล้วค่ะ อุ้ยเช็ดเช็ดเช็ดโอ้โห วัดแต่ว่า มือเปื้อนแล้วค่ะ มาพอก่อนนานเกินหยุดคลิปก่อน มันจะไปเปลี่ยนน้ำหมออี ฟึดว้ายมา กัน เฮ้ย เจอ
เจอยัง
นี่
<laughs>
เฮ้ยมันแข็งแข็ง
ดีใจเหมือนเจอเพชรเลย ก็เจออะไร <laughs>
แดง สีแดง
สีอะไร ไหน ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เฮ้ยได้เป็นลูกทรงแบบ ว้ายมันเป็นแบบนี้นี่เอง วิ่งเลย มันเฮก็เป็น เฮ้ย มือแววอะไรนี้ ยังว่าอยู่มันต้องได้สักสี่เพชรแหละหรือว่าสองสามเพชร เฮ้ย มันตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย บอกเลยถ้าเล่นในบ้านน่ะโดนแม่ด่าแน่
<laughs> โอ้ย เจาะเลย
ว้ายน้ำจะสกปรกไปเกลียด เฮ้ย เฮ้ย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ได้ยังเฮ้ยเจออีกแล้วเจอสองก้อนเลยก้อนแรกยังไม่ได้เลยเจอก้อนที่สองแล้ว ตรงนี้ไงเออ เหมือนเราไปทำอันนั้นแหละ แล้วเราทำได้อะ
อืม
ทำไมมันไม่ได้วะ ต้องใช้อันนี้ ล้างก่อน
ใช้ตัวช่วยค่ะ
ชิดจะช่วยนะคะ
ว้าว ไหนคะ โชว์หน่อยค่ะว่าใกล้ยัง
อีกหนึ่งนะ ไปแล้ว เดี๋ยวแค่จะเอาตรงนี้ออก มามีเพื่อนในห้องวันน่ะเขาอายุแปดขวบ
แปดแล้วเหรอ
ใช่
ปีนี้ต้องเจ็ดนะ
แต่เขาแปด
เหรอ มันเกิดเขาเหรอ
ใช่ อุ้ย
อุ้ย เพชร
เฮ้ย
ได้แล้ว
มามาดูกัน
มาดูกันใกล้ๆ
ให้เสื้อเปียกไปเลย
มาดูกันใกล้ๆไปเลยค่ะไหนคะ
สวยมากเลย
อ่ะเดี๋ยวนิ่งๆเลยค่ะ
ว้าวไปแช่น้ำก่อน เราได้มาเพชรต่อไปก็จะเป็นเพชรสี สี ม่วง
ค่ะ
นี่เห็นไหม
ไหนคะ
สีม่วง
อ๋อมีอีกใช่ไหม
อุ้ยมีอีกเยอะนะ อึ๊บ อุ้ยอย่าเพิ่งลงไป มานี่ เออ มาเริ่มทำได้เลย อุ้ยอันนี้มันอยู่ลึก เฮ้ย เฮ้ย
เจอเลยค่ะ
มันเหมือนสะท้อนแสงได้เลยอะ สีมันเหมือนอะ หัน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  หันหันหัน แช่น้ำแป๊บนึงค่ะ
<laughs> แช่ลงไปเลยเหรอ
มันจะได้ฟูฟู นี่มันจะเป็นฟูฟู ปัดไป อุ้ยเหมือนมันเรืองแสง อุ้ยมันเรืองแสง มันเรืองแสงได้เนี่ย เฮ้ยเจอเพชรหนึ่งแล้วเป็นสีฟ้า ได้แดงม่วงฟ้าเงินใน เฮ้ย เหมือนออกแล้วนะแต่ก็อยาก ให้ชุดเปียกไปเลยได้ไหมคะ
ค่ะ
เปียกจริงค่ะ
จะเสร็จกี่โมงคะ
เออหลายโมงค่ะ
<laughs>
ติดบัวแล้วค่ะ
ไม่กวนตกเหรอ <laughs> ว้า <laughs> โอ้โห
แรงเยอะมากเลยค่ะ
ต้องใช้เวลาใช่ไหมคะ
เสร็จน่าจะประมาณห้าหก
ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามอยู่ที่ไหน
จะไปขุดเพชรที่สองอยู่เนี่ยเอ้ยจะไปขุดเพชรที่สามอยู่แล้วเนี่ยมันอยู่ใกล้กันมากอะ
มันมีกี่เม็ดเนี่ย
ไม่รู้แต่มันต้องขุดไป อาจจะมีสามเม็ด เฮ้ยได้แล้ว นี่ก็จะเป็นเม็ดที่สามวิเหมือนเม็ดที่สองเลย
ว้า ว นี่วางไว้เลย นี่ได้แล้วสอง
นี่ต่อไปก็จะเป็นสี
อุ้ย อีกสีหนึ่งคนละสี
สีอะไรนะ น้ำเงิน
ค่ะ
เออพูดเองแต่ก็จำไม่ได้
โอ้ย
น้ำเงินอาจจะง่ายอยู่นะ
เหน็ดเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยนะ
<laughs> สนุกไหมคะ
เหมือนจะแค่นี้นะ
<laughs>
จ้า ไปแช่น้ำ แป๊บนึงนะ อืม ใช้การหักค่ะ นี่ก็จะ เหมือนมีแววแล้ว อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย เฮ้ยได้แล้ว
ว้า
อันนี้ก็จะเป็นแบบวงกลม นี่ก็จะเป็นแบบวงกลมมีอีกไหมอ่ะ
ว้า ว
ลองเอาไปแช่ดูดิเผื่อมี มันจะแช่ก้อนไหม
<laughs>
ว่าเผื่อมันอยู่ในนั้น แล้วพอมันละลายนะ มันจะละลายได้ แล้วพอมันละลายมันก็จะมีเพชรเผื่อมันมีเพชร ต้องกดก่อน ไม่มี
โอ้ยหมดแล้วมั้ง
มันต้องมีอีกอ่ะ มันเพราะมันใหญ่ๆอยู่นะ นี่ไม่มีนะคะ มีแววค่ะ
น่าจะมีอีกเหรอ
นี่มี มีเหรอ
อืม
หรือว่าไม่มีแต่มันแข็งแข็ง หรือว่ามันแข็ง เฮ้ยเจอเพชร
มีอีกเหรอ
เจอเลยอ่ะ อันนี้เราจะเจอพวกก้อนมันใหญ่ นี่ นี่ หรือเปล่า เฮ้ย
อืม
มีไหมเนี่ย ทะลุไม่มี ต่อไปอันนี้ น่าจะไม่มี
ดูแบบละเอียดมาก เดี๋ยวไม่ไม่ให้พลาดเลยใช่ไหมคะ
เฮ้ย
เอา เต็มหน้าแล้วค่ะปูนเต็มหน้าแล้วค่ะ กินไม่ได้นะคะ ห้ามกินนะคะอุ้ย
ไม่มี
ไม่น่าใช่ไหมคะ
เดี๋ยวขอล้างก่อน
เต็มหน้าเลยค่ะ นี่สำเร็จแล้วพอยังคะ
ยังไม่เสร็จค่ะ
ยังไม่เสร็จเหรอ จะหาอีกเหรอ
ใช่นี่ก้อนนี้ค่ะบอกเลยว่าไม่มีแน่ๆนอนค่ะ เจ็บมือมันทะลุ
ทะลุมือเลย อ่า ไม่น่าจะมีนะคะทำ
ไม่น่า
โอเค
ก้อนสุดท้ายค่ะ ก้อนที่ ก้อนเกือบสุดท้ายแล้วค่ะ ก้อนที่เก้าแล้วค่ะ
เก้า
มีอยู่สิบก้อน อีกก้อน เป็นก้อน
ไม่น่า ไม่น่ามีแล้วนะคะ ได้แค่สามเได้แค่สามนี่แหละค่ะเนี่ย
มีสิบเอ็ดก้อนแน่
ได้แค่สาม
ๆสวยน้องอันที่สาม
พอแล้วค่ะ ปิดคลิปแล้วนะคะ อ่า ปิดคลิปค่ะ ปิดคลิปกันค่ะ อ่ะค่ะ อันปัน ปิดคลิปค่ะ
สวัสดีค่ะ
บายค่ะ
บ๊ายบาย เดี๋ยวปันเอาเพชรไปแช่
โชว์เลยค่ะ โชว์สามอันนะคะ
อะ
โชว์เพชรเลยค่ะ เพชรในมือนะคะ
สามเม็ดค่ะ